Better Me มารู้จักตัวเองและเป็นตัวเองที่ดีขึ้นใน episode นี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับคนหนึ่งคนค่ะ ซึ่งเบื้องหน้าเนี่ยเรารู้จักเขาผ่านความสนุกสนานแล้วก็เสียงหัวเราะนะคะ แต่จริงๆแล้วคนที่สร้างความสนุกสนานให้กับผู้อื่นเนี่ยเขาอาจจะมีโหมดแล้วก็มุมจริงจังก็ได้ และเขาจะ balance energy ของตัวเองหรือพลังของตัวเองในแต่ละวันได้ยังไง ในวันที่เขาเจอปัญหาเขาสามารถผ่านไปได้อย่างไร วันนี้มาทำความรู้จักกับคุณเจแปนภานุพรรณค่ะ คุณเจแปนคือ สัญลักษณ์ของแบบความสนุกสนานความตลก
ตลกโปกฮาครับ จริงๆแล้วเราก็เป็นคนที่จริงจัง ในการที่จะทำให้มันสนุกตลก ชอบมีคนบอกว่าทำไมตัวจริงไม่เห็นเหมือนตลกในทีวีเลย
คุณเจแปนรับมือกับความผิดหวังของตัวเองยังไง
คาดหวังของตัวเองสูงมากเหมือนกัน เราเป็นเจแปนในเวอร์ชันนี้แล้วอะเราจะเป็นเจแปนในเวอร์ชันไหนได้อีก สวัสดีครับผมเจแปนภานุพรรณครับบุคลิกภาพ entj ครับผมอยากจะบอกกับทุกคนว่า
มารู้จักเคสของเราให้มากขึ้นผ่านแบบทดสอบบุคลิกภาพหรือ personality test และจากการทำแบบทดสอบบุคลิกภาพในวันนี้นะคะ เคสของเราทำได้ entj ค่ะสำหรับคนที่มีบุคลิกภาพแบบ entj เป็นคนที่ชอบปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น มักมองภาพรวมและความเป็นไปได้ในอนาคต ตัดสินใจโดยใช้เหตุผลและตรรกะมากกว่าความรู้สึก มีบุคลิกภาพและทักษะของความเป็นผู้นำ ชอบวางแผนและจัดระเบียบมากกว่าการปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ อาจจะมีจุดด้อยตรงที่มีความอดทนค่อนข้างต่ำเมื่อต้องทำงานหรือต้องใช้เวลากับอะไรนานๆ นอกจากนักแสดงคุณเจแปนทำอย่างอื่นด้วยไหม
มีฮะก็ทำธุรกิจด้วยครับทำธุรกิจก็ทำเกี่ยวกับบริษัทเกี่ยวกับผลิตสื่อออนไลน์ออฟไลน์อะไรแบบนี้ครับแล้วก็มีลงทุน ทำคาเฟ่อยู่ที่เชียงใหม่
เป็นธุรกิจใหม่ป่ะคะเพิ่งเริ่ม
ใช่ครับก็เริ่มได้ประมาณปีหนึ่งแล้วเป็นแบบเป็น Creative Space อยู่ที่เชียงดาวครับผมแล้วก็อีกอันนึงเป็นโรงแรมแบบ private มีแค่2หลังอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงมีแค่สองหลัง
2หลังเพราะว่าเนื้อที่เราได้เนื้อที่มาแบบไม่ได้เยอะมากประมาณ1ไร่
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าอยากทำให้ เป็นแบบ private จัดเต็มไปเลย แล้วก็ให้ใกล้ชิดกับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในที่พักแล้วก็มองออกไปเนี่ยมองออกไปแบบเนี้ยเห็นเป็นแบบว่าวิวภูเขาเลย180องศาเห็นเป็นภูเขาทั้งหมดเลย
อันนี้ก็คือที่เชียงใหม่เหมือนกัน
ที่ใช่ครับก็ใกล้ๆกันกับตัวคาเฟ่ใช่ครับก็ทำแค่2หลังเพราะว่าเนื้อที่มีแค่นั้นถ้าจริงๆคือตังมีแค่นั้นครับ
คาเฟ่
<laughs> คือแบบเอามีเท่านั้นแหละเอางบมีเท่านี้
แต่มันก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจในรูปแบบของเราถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ฟังมาคุณเจแปนทำหลายอย่างมากเลยอะ
ครับ
แล้วภาพโดยทั่วๆไปที่คนมองเอาถ้าเป็นกวางมองเข้าไปในชีวิตคุณเจแปนก็จะมองว่าคุณเจแปนคือ สัญลักษณ์ของแบบความสนุกสนานความตลก
ตลกโปกฮาครับ
ถ้าตัวคุณเจแปนมองตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนยังไง
ภายนอกทุกคนอาจจะเห็นว่าเราเป็นคนแบบว่าคนตลก คนสนุกสนานร่าเริงแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นคนที่จริงจัง ในการที่จะทำให้มันสนุกตลก ร่าเริงหรืออะไรเงี้ยเป็นคนจริงจังมากๆอย่างเช่น ยกตัวอย่างว่าถ้าสมมุติเราไปถ่ายรายการหรือว่าเราแบบจะต้องมีคอนเทนต์หรือจะต้องแสดงอะไรสักอย่างนึงอะไรเงี้ยเราก็จะต้องหาข้อมูลก่อน
อือฮึ
ว่าเฮ้ยจะทำยังไงที่ มันยังตลกแบบ in trend ตลกตามกระแสจังหวะนี้คือ มันมีเรื่องราวอะไรในสังคมหรือว่ามีมุกมีแก๊กอะไรที่มันเกิดขึ้นบ้างเฮ้ยเอามา adapt apply หน่อยวางแผนมาก่อน
คือต้องมีการแพลนล่วงหน้า
ต้อง plan ครับต้อง plan อย่างน้อยเหมือนเราเองเรากำลังจะเดินป่าแต่ว่าเราไม่มีเสบียงติดตัวไปเลยอ่ะ เกิดเหตุอะไรกลางทางขึ้นมาเราจะทำยังไง
อืม
มันเปรียบเสมือนแบบง่ายๆแบบนั้นนะอย่างน้อยเรารู้ว่าในเป้เรามีของนะเรามีมุกตรงนี้นะเรามีความฮาตรงนี้เราสามารถหยิบมาใช้ตรงไหนก็ได้อะไร
อืม ในความจริงจังที่คุณเจแปนพูดคุณเจแปนรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนจริงจังเบอร์ไหน เพราะว่าความจริงจังมันก็มีหลายเลเวลเหมือนกัน
จริงจังตั้งใจและวางแผนจนมันสำเร็จ ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเครียด
อือหือ
จนแบบว่าไม่เป็นตัวของตัวเองหรือว่าไม่มีรอยยิ้มเลยในแต่ละวัน ถ้าสมมุติไม่ได้อยู่เบื้องหน้าแบบเนี้ยไม่ใช่ ชอบมีคนบอกว่าทำไมตัวจริงไม่เห็นเหมือนตลกในทีวีเลย
<laughs> ทุกคนก็คาดหวังว่าเราจะเป็นเหมือนในทีวี
ใช่ฮะคือเวลาเราเดินแบบไปซื้อของหรืออะไรเงี้ยไปตามห้างเงี้ยเราก็จะแบบนิ่งๆของเราอ่ะเหมือนเราใช้
คิดอยู่
คิดอะไรบางอย่างแบบมองทุกอย่างสังเกตทุกอย่าง มันก็จะรู้สึกว่าเราเงียบสงบ
อือหือ
อยากจะบอกว่าในทีวีมันคืออาชีพเรา มันคือหน้าที่เราถ้าสมมุติเราไปอยู่ในทีวีแล้วเราไม่ตลกเขาไม่จ่ายตังค์เราครับ
<laughs>
และเขาก็ไม่จ้างเราด้วยนะฮะก็
แล้วมันก็เป็นไปไม่ได้ที่เราจะแบบตลกตลอดเวลาถูกต้องไหมคะ
ใช่ คือถ้าสมมติถ้าพี่กวางเห็นว่าผมตลกตลอดเวลานะ พาผมเนี่ยส่งโรงพยาบาลด้วย ผมต้องไปบำบัดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเพราะผมน่าจะไม่ปกติแน่นอน
อืม
ถามว่า จริงจังเบอร์ไหนก็จริงจังในการใช้ชีวิตเลยล่ะ ผมจะต้อง มี plan
อือหือ
ของแต่ละวันว่าจะต้องทำอะไรบ้างอย่างน้อยมีเป็นแบบ guideline อ่ะ ไม่ใช่แบบตื่นมาแล้วคือ
ไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ไม่รู้จะทำอะไรผมเครียดนะบางทีแบบตื่นมา วันนี้ไม่รู้ไม่มี plan เลยว่าจะทำอะไรปุ๊บ มีความรู้สึกลึกๆว่าเหมือนตัวเองแบบไร้ค่า
เข้าใจความรู้สึกนั้น
มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลย
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าไม่รู้สิว่าคนอื่นจะมองว่าจริงจังหรือไม่จริงจังแต่สำหรับเรารู้สึกว่าเราจริงจังในทุกย่างก้าวในการที่เราจะใช้ชีวิต
อือฮึแล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นๆล่ะคะคุณเจแปนคนอื่นๆในที่เนี้ยคือคนใกล้ๆตัวอาจจะเป็นครอบครัวเพื่อนสนิท
ครับ
คนที่รู้จักเราจริงๆอะไรเงี้ยเขามองว่าคุณเจแปนเป็นคนยังไง
เหมือนกันเลยครับมีคำพูดหนึ่งของรุ่นพี่นักแสดงเนี่ยแหละฮะ เขาแบบเหมือนเขาคุยกันในกลุ่มแล้วเราก็แอบได้ยินว่าเขาพูดถึงเราเขาพูดถึงเราว่า ไอ้เจแปนเนี่ยนะ มันไปอยู่ที่ไหนก็ได้มันไม่อดตายหรอก
อืม
เพราะว่าเราแบบเราสามารถทำอะไรก็ได้เพราะเราวางแผน คนรอบข้างก็จะบอกว่าเราไม่เหมือนในทีวีอ่ะเราไม่เหมือนแบบหน้าฉากที่เราจะต้องแบบสนุกสนานตลอดเวลา คนข้างๆก็จะบอกว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังทำอะไรแล้วก็ทำเต็มที่
อือฮึ
ทำอะไรแล้วก็สุด
ทีนี้มันมี ในชีวิตบางครั้งของคนเราที่เรา วางแผนแล้วอะ
ครับ
แต่มันก็ไม่ได้อย่างที่เราต้องการอะคุณเจแปนรับมือกับความผิดหวังของตัวเองยังไง
คือบ่อยครั้งนะครับบ่อยครั้งที่ในชีวิตผมรู้สึกว่ามันมีเป้าหมายที่จะไปพุ่งชนให้ได้เนี่ยแต่ว่าบางครั้งมันไม่ได้ประสบความสำเร็จ
อือฮึ
บางครั้งเนี่ยยังไม่ทันเริ่มเลยมันล้มซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีครับหรือว่าบางครั้งเนี่ย
อือฮึ
เริ่มไปแล้วประมาณสัก 50% พอระหว่างทางอ่ะเริ่มไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เรากำลังจะเดินไปหรือว่าเป้าหมายที่เรากำลังจะไปอ่ะมันถูกต้องหรือเปล่า ผมรับมือยังไงกับความไม่ประสบความสำเร็จผมรู้สึกว่า ผม น่าจะเป็นเหมือนกับหลายๆคนที่คาดหวังของตัวเองสูงมากเหมือนกันในตอนแรกๆนะครับ ผมรู้สึกว่าผมมาคาดหวังเฮ้ยเราเป็นเจแปนในเวอร์ชันนี้แล้วอะเราจะเป็นเจแปนในเวอร์ชันไหนได้อีก
อือฮึ
เราเป็นเจแปนที่ทุกคนรักแล้วอะเราจะต้องเป็นเจแปนในเวอร์ชันไหนอีก เฮ้ย เราทำมาขนาดนี้แล้วอะเราจะต้องพัฒนาตัวยังไงเราทำออฟฟิศมาขนาดนี้เราต้องแบบทำให้มันยิ่งใหญ่ยังไงคือมันโหยมันถาโถมด้วยความกดดัน แล้วมันก็มีจังหวะหนึ่งที่มันรู้สึกว่าเฮ้ย มันอาจจะ fail นะมันอาจจะ fail ในสิ่งที่เราวางแผนไว้ เล่าให้ฟังง่ายๆครับ มันมีจังหวะหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมแบบพยายามที่จะบิวบริษัทเนาะทำให้มันแบบประสบความสำเร็จตามที่เราอะวางแผนเอาไว้มันจะต้องแบบ มีคนรู้จักมีได้ ประสบความสำเร็จในเรื่องของรายได้ในเรื่องของกำไรนู่นนี่นั่นต่างๆเฮ้ยมันแบบมันสูงมากเลย พอมันไม่ได้ตามเป้าแบบนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็แค่ คุยกับตัวเองแล้วก็ มารีมายกับตัวเอง ว่า เรากำลังทำตามฝันของเราอยู่หรือว่าเรากำลังทำตามฝันของคนอื่น
อืม
เพราะหลายคนครับที่ชอบ เอาความฝันของคนอื่นน่ะ มาเป็นความฝันของเรา และเราก็ลืมไปเลยว่าความฝันของเราที่แท้จริงคืออะไร บางทีครับผมทำช่อง YouTube เนอะผมก็คาดหวังว่าเฮ้ยผมอยากจะได้ล้านซับผมอยากจะได้แบบล้านวิวเหมือนช่องอื่นเขาเฮ้ยทำไมแบบบริษัทอื่นเขาแบบใหญ่โตอยากใหญ่โตแบบนั้นจังเลยมันก็กดดันสิ เพราะเราเอาความฝันของเขาอะมาเป็นความฝันของเรา
เพราะเราไปดูความสำเร็จของคนอื่น
ใช่ เราก็ไปดูความสำเร็จของคนอื่นและเอาความสำเร็จของคนอื่นมากดดันตัวเรา ทั้งๆที่จริงๆแล้วอะ เพียวของเราคืออะไรตัวตนของเราที่แท้จริงคืออะไร
อืม
พอผมคิดได้แบบนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ถามตัวเองเยอะๆว่า เรามองความฝันของเขาว่า เราอยากเป็นแบบเขาหรือว่าเราอยากมี passion แบบเขา เราอยากเติบโตแบบเขาหรือว่าเราเองเราอยาก เก่งเหมือนเขา
อืม
พอเราคิดได้แบบนั้นเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่าที่เหลือเนี่ย มันไม่ใช่ตัวตนเราเลยอ่ะ มันไม่ใช่ตัวตนเราเลยตัวตนที่แท้จริงของเราคือเราอยากเก่งแบบเขา เราอยากทำสิ่งที่เรารักไปเรื่อยๆเราอยากทำสิ่งที่เราชอบอ่ะไปเรื่อยๆในทุกๆวันโดยที่ไม่ต้องมามุ่งหวังเลยว่า คลิปนี้คนจะดูเท่าไหร่คลิปนี้จะประสบความสำเร็จไหมจะเป็นไวรัลไหมแล้วเราทำให้ช่องของเราอ่ะ เป็นในแบบของตัวเราแล้วหรือยัง เพราะบางทีเราเอา สิ่งที่คาดหวังของคนดู ของคนที่เราเห็นว่าเป็นแบบไอดอลเราแล้วก็เราอ่ะเอามาผสมกันหมดเลยมั่วกันไปหมดเลย
อืม
จนหาตัวตนของเราที่แท้จริงไม่ได้
อืม
พอผมได้มานั่งทบทวนพี่กวางคือนั่งจริงๆนะครับนั่งทบทวนจริงๆนะ ผมอยู่ในออฟฟิศคนเดียวนะแล้วผมเอาหลังเนี่ยพิงกระจกนะแล้วผมก็นั่งมองทุกอย่างเลยแล้วผมก็
อือฮึ
พูดกับตัวเองเนี่ยพูดออกเสียงเลย นี่เรากำลังจะทำอะไรอยู่อะ เราทำเพื่ออะไรหรอเราทำเพื่อใครหรอ มีความสุขแล้วหรือยังที่ทำตรงนี้ แล้วถ้าสมมติมันไม่ประสบความสำเร็จเรายังอยากจะทำมันอยู่ไหม
อืม
ผมนั่งคุยแบบนี้จริงๆนะเป็นชั่วโมงเลยแล้วผมก็ตกตะกอนได้ว่าฉะนั้นน่ะ เราอย่าทำตัวเป็น เรือที่พายทวนน้ำ เพราะผมได้ เขาเรียกว่าได้สัจธรรมข้อนี้จากการที่ผมเนี่ยเครียดมากๆนะกดดันตัวเองมากๆนะเอาความฝันของคนอื่นมาเป็นความฝันของตัวเองเครียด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 ผมหนีไปต่างจังหวัด หนีไปเสร็จปุ๊บผม
เคยมีโมเมนต์นั้น
มีครับพี่
หนีคือแบบปิดทุกอย่างคือทุกคนติดต่อไม่ได้
ใช่ คือพยายามจะไม่ติดต่อใครเลย
ค่ะ
เพราะเครียดหนึ่งความ flow cash flow ด้วยเรื่องของบริษัทด้วยเรื่องของการจะทำให้ประสบความสำเร็จด้วยนั่นแล้วมันหลายอย่าง
อือฮึ
ผมแบบว่า ปลีกตัวออกมาจากความวุ่นวาย รู้สึกว่าถ้าสมมติเราแก้ตรงนี้ไม่ได้อะเราลองเบรกสักนิดนึงไหม แล้วก็ถอยออกไปแล้วก็ไปมองกว้างๆดูว่าเรากำลังจะทำอะไรอยู่เพราะบางทีเราอะไปอยู่ในเกมมากเกินไป
อืม
พอเราอยู่ในเกมมากเกินไปปุ๊บเราไม่สามารถที่จะแยกแยะมันออก
เรามองไม่เห็นภาพรวมทั้งหมด
เรามองไม่เห็นภาพรวมครับผมก็เลยแบบว่าเบรก ตัวเองออกไปแล้วก็ไปนั่งดูแม่น้ำปิงที่เชียงใหม่เนี่ย
นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของคาเฟ่ป่ะคะ
ใช่ครับใช่ครับ จุดเริ่มต้นของหลายๆอย่างก็มองแม่น้ำปิงไหลผ่าน อุ้ยตอนนั้นช่วงน้ำหลากครับน้ำไหลแรงมากเลย แล้วผมก็นั่งเปิดงานกับสิ่งที่กำลังจะเป็นปัญหาอยู่นะตอนนี้เปิดแล้วผมก็นั่งมองแม่น้ำปิงไหลผ่านไปประมาณสัก2 ชั่วโมง นั่งโดยที่แบบไม่ทำอะไรเลยนะฮะ มอง สักพักหนึ่งครับมีเป็นเรือของนักศึกษาเรือแคนูเขาพายทวนกระแสน้ำขึ้นมา และจังหวะที่ผมเห็นเนี่ยคือแบบโหแต่ละคนคือเหนื่อยมากไปไปทวนว่าพายพายพายเหนื่อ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 ยและช้ามากช้ามากยิ่งช้ายิ่งต้องออกแรงยิ่งช้าต้องออกแรงให้เพื่อให้มันทวนไปให้ได้
ค่ะ
ให้ไปถึงต้นน้ำให้ได้ แป๊บเดียวเท่านั้นฮะผมเห็นอีกลำนึงเนี่ยว่ายคือปล่อยเรือเนี่ยตามกระแสน้ำไปเลยไม่ต้องพายแม้แต่ นิดเดียวอ่ะ อุ้ยเรือมันแล่นฉิวเลยแล่นแล่นแล่นไปโอ้ยนะตอนนั้นเนี่ยพูดแล้วผมขนลุกตลอดเวลา ผมรู้สึกว่าโอ้โหนี่ มันรีมายถึงโอ้โหตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เหรอมั้ง
เหมือนมันเป็นปัญญาปิ๊งแวบของเราในโมเมนต์นั้นั
ม นได้สัจธรรมได้ธรรมชาติอะไรบางอย่างณตอนนี้เราเป็นเหมือนไอ้เรือลำนี้แน่ๆเลยที่กำลังจะพายเนี่ยทวนกระแสน้ำขึ้นไปต้นน้ำเนี่ยเพื่อที่จะไปเห็นยอดเขาที่สวยงาม
อือฮึ อืม
แต่มันลำบากมากเลยเหนื่อยมากๆเลย ปัญหาต่างๆที่มันถาโถมมาเหมือนกระแสน้ำเนี่ยแต่หูพยายามจะทวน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  เฮ้ยทำไงดี ไอ้เรือลำนั้นเนี่ยกระแสน้ำมันเชี่ยวกราดมากเลยนะแต่มันไม่เห็นต้องทวนกระแสน้ำเลยมันปล่อยไหลผ่านมันแค่คัดท้ายอ่ะมันแค่คัดให้เรือมัน ตรงๆอ่ะไม่คว่ำก็พอแล้วอ่ะ ผมเลยรู้สึกว่านี่แหละ เราจง ทำตัวให้เป็นเหมือนการพายเรือที่อย่าทวนกระแสน้ำเจอปัญหาอะไรเนี่ย ปล่อยให้มันไหลผ่านไปเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีอ่ะ เราไม่ต้องไปหูยเอาเขื่อนไปกั้นเอาอะไรไปกั้นกระแสน้ำมัน
อืม
ยิ่งทำให้พังทลายทุกอย่างอาจจะแย่ มากขึ้นกว่าเดิม
อืม
พอผมคิดได้ยังไงปุ๊บโอ้ยเดี๋ยวเราจะเป็นไอ้เรือลำนั้นแหละที่จะค่อยๆไปเรื่อยๆเจอโค้งเราก็จะโค้งตามสุดท้ายมันอาจจะไปเจอมหาสมุทรที่กว้างใหญ่มากกว่าแม่น้ำก็ได้ มันอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องไปเจอแบบว่าภูเขาที่ใหญ่โตสวยงามตระการตาแต่เราอาจจะไปเจอสิ่งใหม่ที่เรียกว่ามหาสมุทรที่มันใหญ่มากกว่านี้ก็ได้
ก็จริง พอกวางฟังเรื่องที่คุณเจแปนเล่ากวางก็รู้สึกถึงหนังเรื่องหนึ่งที่กวางเคยดูที่ชื่อ Forrest Gump
ครับ
ที่ตัวแสดงเอก Forrest Gump อะที่เขาบอกว่าเขาปล่อยชีวิตเขาอะไม่ว่าอะไรเข้ามาในชีวิตเขาจะทำณโมเมนต์นั้นให้ดีที่สุดเขาจะไม่ต่อต้านกับอะไรเลย
ครับ ครับ ใช่นี่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันตอบคำถามของพี่กวางได้อย่างดีว่าเอ้าแล้วจังหวะตอนที่มันไม่ประสบความสำเร็จอะรู้สึกยังไงผมเลยบอกว่า ผมปล่อย สิ่งที่มัน handle ไม่ได้ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเจอปัญหาแก้
อืม
เจอปัญหาเจออุปสรรคแก้แต่เราอย่าเอาปัญหาทุกอย่างมารวมกันมาถมกันมันก็ไม่รู้ว่ากี่ร้อยปมอ่ะไม่รู้จะเริ่มปมไหนก็เลยแต่ถ้าสมมติเราค่อยๆใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแล้วเจอปัญหาปุ๊บเราแก้ไม่ใช่ว่าเราไม่วางแผนนะครับบางคนบอกว่าอ้าวนี่มันก็แค่
อืม
หวังพึ่งน้ำบ่อหน้ามันไม่ใช่แต่บางครั้งบางคราวอ่ะเราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาทั้งชีวิตอ่ะได้หมดภายในครั้งเดียวหรอก
จริงค่ะ
มันจะเจอปัญหาแต่ละปัญหา ตลอดไปอ่ะจนกว่าเราจะ
<laughs>
มีชีวิตหาไม่อ่ะนึกออกไหม
จริง จริงๆปัญหามันเกิดขึ้นทุกวัน
ทุกวันนะ
<chuckles> เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่า
แต่ละมื้อแต่ละเดย์ครับ ครับผม
<laughs> ถ้าเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่ชีวิตจะพ้นปัญหาอะไรไปถึงยอดเขาสักทีหนึ่ง
ไม่มีทาง
จริงๆมันอาจจะไม่มียอดเขาที่เราคิดก็ได้นะ
ใช่ครับ
มันอาจจะมีแค่แบบเดินไปเรื่อยๆอะ
ปล่อยตัวไปเรื่อยๆแล้วก็ ระหว่างทาง เจออะไรเก็บเกี่ยวอะไรได้เก็บเกี่ยวครับผมรู้สึกว่าไอ้ระหว่างทางมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดว่าเราจะเอาตัวรอดจากตรงนั้นยังไงแล้วเราได้เรียนรู้อะไรระหว่างทางบ้าง
อือฮึ หลังจากวันนั้นนะคะที่คุณเจแปนไปตกตะกอนได้ที่แม่น้ำปิงจากสัจธรรมที่เราไปค้นเจอรู้สึกว่ากลับมาแล้ว เราเปลี่ยนแปลงขึ้นไหมกับการทำงานกับความคาดหวังของตัวเราเอง
เปลี่ยนครับ เปลี่ยนมากเลยแล้วก็ เปลี่ยน mindset เราด้วย
อืม
กับการที่เราเองเราแบบเรากดดันตัวเองมากๆเนี่ย เราก็รู้สึกว่า เรารู้แล้วว่าเราจะถามตัวเองอะว่าเราอะณปัจจุบันเนี้ยที่เรากำลังจะเดินอยู่อะ เรากำลังจะเดินไปอะไร เป้าหมายของเรายังเป็นเหมือนเดิมไหม ถ้ามันเป็นเหมือนเดิมเนี่ย ช่วยฉายแสงให้มันแบบว่าให้มันชัดขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเหมือนเป็น ดาวเหนือที่คอยนำทางเราไปเรื่อยๆ ถ้ามันยังถ้าดาวดวงนั้นยังอยู่เราก็จะเดินตามดาวดวงนั้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าสมมติมันไม่ใช่
อือฮึ
ก็จะถามตัวเองเสมอว่างั้นเราหาอย่างอื่นไหม เรา ต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตผมอาจจะมีไกด์ไลน์ในชีวิต เส้นหนึ่งแบบยาวๆเลยนะฮะ10 ปี20 ปี30 ปีผมมี1เส้น และผมก็มี อีกแผนหนึ่งเนี่ยแค่5ปี ก็มี
อืม
อีกแผนหนึ่งเนี่ย แต่ละปีก็มีและอีกเส้นหนึ่งคือแต่ละเดือนก็มีอ่ะ แล้วบางเส้นหนึ่งมันคือมันแต่ละวันเลยอ่ะว่าเราจะแก้ไขปัญหาเราจะเจอกับอะไรในแต่ละวันไม่รู้เลยฉะนั้นอย่างที่พี่กวางพูดอ่ะมันถูกต้องที่ว่าเราอยู่กับปัจจุบันน่ะถามว่าเรามีแผนไหมเรามีแผนนะแล้วเราก็จะเดินไปตามแผนนี้แหละแต่ถ้าสมมติมันเกิดอะไรขึ้นในระหว่างวันในระหว่างที่เรากำลังจะใช้ชีวิตอย่างเงี้ยเราจะ หยุดแล้วก็แก้ไขปัญหามัน
อืม
แล้วก็เผชิญหน้ากับมัน
อืม
ค่อยๆทีละปมไปเรื่อยๆครับ
กองว่า mindset หนึ่งที่คนเจแปนมีแล้วจะทำให้ทุกคนถ้าคิดได้แบบนี้จะเบาขึ้นกับชีวิตคือให้รู้ไว้เลยว่าชีวิตมันต้องเป็นปัญหา มันมีแน่นอน
มีปัญหาแน่นอนครับ
อย่ารู้สึกว่ามันจะราบเรียบ
ลืมตาปุ๊บก็มีปัญหาแล้วครับ
<laughs>
ถ้าตอนไหนที่เราหลับตานั่นแหละเราถึงจะไม่มีปัญหา
ก็ไม่ใช่ปัญหาไม่มีแต่มันกองอยู่รอแก้ <laughs>
มันรอแก้ครับอยู่ที่ว่าเราเองเราจะเอาอะไรขึ้นมาก่อนมาหลัง
ค่ะ
ในแต่ละวันเนี่ยมันมีปัญหาที่ทำให้เราหนักใจปวดสมองเครียดวิตกกังวล
อือฮึ
มีแต่เราก็จะไม่คิดไปข้างหน้าให้ไปไกลๆเพื่อที่บางทีเราไปเอาแบบปัญหาไกลๆมาถมวันนี้ มันอาจจะยังไม่ถึงก็ได้
ในขณะที่เรามีเป้าหมายเรามีแผนการแต่ว่าไอ้เรื่องของปัญหา
ครับ
ถ้าปัญหาของปีหน้าปล่อยให้เป็นปัญหาของปีหน้าเอาแค่วันนี้ก่อน
ใช่ครับโหวันนี้ผมมาถ่ายรายการเนี้ยฝนจะตกหรือเปล่าผมยังคาดการณ์ไม่ได้เลยคาดการณ์บนท้องถนนอะไรไม่ได้เลยถูกไหมฮะฉะนั้น
<laughs> อืม
ไอ้พรุ่งนี้ เรายังคาดการณ์ไม่ได้เลยแสดงว่าไอ้ปีหน้า2ปีหน้า5ปีหรือ10ปีเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้
อือหือ หลังจากที่กวางได้คุยกับคุณเจแปนแล้วก็ทำความรู้จักกับ Special Case ของเราในวันนี้นะคะทำให้กวางรู้เลยว่าเบื้องหน้าของความตลกแล้วก็สนุกสนานจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องผ่านการวางแผนแล้วก็คิดมาอย่างดีค่ะแต่จริงๆแล้วการที่เราเป็นคนมีเป้าหมายแล้วก็วางแผนในชีวิตไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะคะแต่สิ่งที่เราจะต้องคำนึงคือหมั่นที่จะกลับมาตรวจใจตัวเองบ่อยๆค่ะว่าวันนี้ฉันรู้สึกยังไงและสิ่งนี้แหละค่ะที่จะทำให้เราสามารถที่จะมีพลังในการใช้ชีวิตต่อไปได้ทุกวัน สำหรับคนเจแปนแล้วอะค่ะมีวิธีการเบรกตัวเองไงจากการทำงานเพราะว่าด้วยความที่เราก็เป็นคนจริงจังในระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าในทุกวันเราก็ต้องมีภาระหน้าที่ถูกไหมคะแต่เราไม่สามารถที่จะ
ครับ ครับ ครับ
ทำงานตลอด24ชั่วโมงได้อะมีวิธีการเบรกตัวเองด้วยการแบบทำกิจกรรมอะไรใช้วิธีไหน
<chuckles> เอาจริงเป็นคำถามที่ยากมากๆนะเพราะว่า เบรกยังไงผมเคยถามตัวเองว่าผมจะเบรกยังไงเพราะบางทีอะ สมอง มันชอบคิดอะ
อืม
ชอบคิดชอบจดบางทีผมก็เปิดคอนเทนต์เพื่อที่จะดูว่าวันนี้มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆบางทีเอาละเฮ้ย เกี่ยวเรื่องเศรษฐกิจเป็นยังไงเฮ้ยการลงทุนควรลงทุนอะไรตอนนี้เฮ้ยหุ้นขึ้นนะเฮ้ยตอนนี้ทองคำแบบสวิงลงนิดนึงไม่รู้สิว่าผมจะแบ่ง
อือฮึ
part ยังไงแต่ถ้าแบ่ง part จริงๆผมรู้สึกว่าผมจะ ผมชอบไปเที่ยวบ้างเพราะว่าบางทีเรา ไม่รู้สิอาจจะเป็นในเรื่องของแบบมูเตลูหน่อยๆว่าถ้าสมมุติเราอยู่กับที่เราอยู่ที่เดิมอ่ะบางทีพลังงานอ่ะมันก็ยังอวน
มัน แบบเดิม
มันเป็นแบบเดิมพลังงานมันเป็นแบบเดิมเฮ้ยเราไปเปลี่ยนพลังงานใหม่ๆบ้าง
อืม ค่ะ
เราไปได้รับพลังงานจากที่อื่น
อือฮึ
ให้เข้าตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละก็เป็นการแบบเบรกบางอย่าง
ซึ่งแต่ละคนก็จะมีวิธีการเบรกที่ไม่เหมือนกันอาจจะต้องค้นหาวิธีของแต่ละคนเนาะ
ครับ ใช่ครับคือบางทีนะผมรู้สึกว่าการที่ผมดูข่าวอ่ะคือการเบรกอ่ะงงปะ เอาจริงนะผมดูพี่สรยุทธ์อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมแบบปล่อยจอยมากบางคนดูพี่สรยุทธ์แล้วคือเครียด
<laughs> อาจจะเครียด
ดูพี่หนุ่มอย่างเงี้ยเครียดผมดูแบบเฮ้ย มันเบาสมองจังเลยอ่ะ
เหมือนแทนที่จะคิดเรื่องเราไปคิดเรื่องชาวบ้านไปดูเรื่องชาวบ้านแทน
ใช่คือเราก็แบบไปดูว่าเอ้ยเขามีปัญหาอะไรวะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่า ไม่แน่ใจว่าการเบรกของผมมันคือการเบรกจริงๆหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเราได้ไปเที่ยวเมื่อไหร่อ่ะนั่นคือการเบรก
ค่ะ
ครับ
ก็คือ move ตัวเองออกจากงานที่อยู่ตรงหน้าเอาตัวออกไปเลย
ตรง circle เดิมๆนี่แหละครับ
นอกจากวิธีการเบรกของคุณเจแปนแล้วคุณเจแปนมีวิธีการอื่นในการ self care ตัวเองไหม
ผมเป็นคนแบบชอบแบบอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆ แล้วก็ คุยกับตัวเอง ถามตัวเองว่าตัวเองนะตอนนี้ตัวเองอะรู้สึกยังไง ถามตัวเองว่า ตัวเองแบบ happy ไหมในวันนี้ ตัวเองแบบว่า ไม่ประสบความสำเร็จอะไรบ้างในวันนี้ ผมจะมี checklist ในแต่ละวันผมก็จะจดในโน้ตเลยง่ายมากนะฮะจดในโน้ตว่าพรุ่งนี้1 2 3 4 5ผมทำอะไรบ้าง แล้วผมก็พอตอนเย็นน่ะผมก็จะมานั่งติ๊กติ๊กถูกกับกากบาท
To do list
ใช่ครับอันนี้ประสบความสำเร็จไปแล้วนะ1อันนี้ประสบความสำเร็จไปแล้ว2เฮ้ยอันนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จไม่เป็นไรเอาไว้ครั้งหน้า1
อือฮึ
2 3 4 5แล้วเราก็มานั่ง เช็คตัวเองว่าวันนี้เรามีความสุขไหมที่เราทำ ทุกวันนี้เนี่ยที่เราทำตามแผนทุกอย่างมีความสุขไหมหรืออะไรไม่มีความสุขบ้างจะแก้ไขปัญหาตรงนั้นยังไง
อืม
การ ดูแลตัวเองของผมมันคือมันมาจากข้างใน ลึกๆด้วย เราเองเราต้องให้กำลังใจตัวเองอ่ะ ผมรู้สึกว่าอันนั้นน่ะคือสิ่งที่ มันได้ถามตัวเองมันได้ดูแลตัวเอง มันไม่ต้องดูแลตัวเองอะไรเยอะแยะสำหรับผมผมรู้สึกว่าคุยกับตัวเองเยอะๆอย่างน้อยให้เราเข้าใจตัวเองว่าวันนี้เราเสียใจไหมวันนี้เรา happy ไหมเรารู้สึกอะไรอ่ะ
อืม
บางคนไม่ถามตัวเองนะครับบางคนแค่ปล่อยให้ ไม่เป็นไรช่างมัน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 แต่ว่าทุกอย่างแล้วว่ามันถูกผูกไปอยู่ในนี้ในใจไปเรื่อยๆเลย แต่ว่าผมเองผมจะเคลียร์ตัวเองกันทุกวัน
เหมือนคุณเจแปนทำหน้าที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง นั่งคุย
อันนั้นคือสิ่งที่ดีครับเพราะบางคนน่ะชอบไปหาคนอื่น เฮ้ยอยากได้เพื่อนปรึกษาจังเลยเฮ้ยพ่อแม่ก็ปรึกษาไม่ได้เอ้ยแต่เพื่อน สุดท้ายแล้วว่าวันหนึ่งถ้าเราไม่เหลือใครนะเราเหลือตัวเองถ้าสมมุติเราเองเราให้คำปรึกษาตัวเองไม่ได้อะ วิกฤตละ
อืม
เราน่าจะต้องแบบว่า take your แบบ myself ตัวเอง
อืม
ครับ
เห็นด้วยมากๆค่ะการคุยกับตัวเองเป็นอีกหนึ่งวิธีในการที่เราช่วยเยียวยาตัวเองอย่างน้อยๆเรารู้ว่าวันนี้ฉันรู้สึกอะไร
ครับ ครับ ใช่ครับไม่มีใครครับที่รู้ดีเท่าตัวเราครับ
ดีกว่า ถูกต้องถูกต้องค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากเห็นว่าคุณเจแปนศึกษาในเรื่องของฮวงจุ้ยด้วยศาสตร์ตัวเลขเหรอ
ครับ ครับผม ครับ
ทำไมถึงชอบเรื่องนี้คะ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าการศึกษาเนี้ยมันเป็นความชอบส่วนตัวเลยส่วนตัวแบบล้วนๆเลยนะฮะเพราะว่า
อือฮึ
เราชอบแบบ ด้วยความที่เราแบบชอบวางแผน เราก็อยากจะรู้ในอนาคตไกลๆว่าไอ้แผนที่เราทำไว้เนี่ยมันจะดีไหม
อะฮะ
ภายในปีนี้2ปี5 3ปี4ปี5ปีมันจะประสบความสำเร็จไหมอะไรเงี้ย เราก็เลยชอบดูหมอดูก่อน ชอบดูดวงชอบดูดวงชอบไปสำนักนู้นสำนักนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยเรามาถามตัวเองบอกว่าเอ้า ถ้าสมมติเขาศึกษาได้ทำไมเราจะศึกษาไม่ได้
เออก็จริง
แล้วเราทำไมเราต้องไปเสียเงินให้กับหมอดูเนี่ยเพื่อดูเราด้วย
อือฮึ อือฮึ
เราเนี่ยเรียนสิแล้วเราก็ดูตัวเองอันนั้นตอนแรกที่คิดแบบนั้นฮะ
ค่ะ
เรียนสิแต่สุดท้ายแล้วพอเราไปเรียนปุ๊บเนี่ย มันรู้สึกว่ามันรักเลยมันชอบมันอยากรู้เฮ้ย
อือฮึ
เรื่องตัวเลขที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ยมันมายังไงทำไมต้องเป็น0ถึง9เอาเลข0มันมาจากอะไรเลข 1มันมาจากอะไรอุ้ยมันศึกษาไปลึกเลยอ้าวเรื่อง
อือฮึ
ศาสตร์ดูไพ่ดูยังไงแล้วทำไมมันถึงแม่น บางคนไม่ต้องถามอะไรเลยอ่ะคิดในใจเลยเปิดไพ่ขึ้นมาปุ๊บเล่าให้ฟังเลยเนี่ยว่าไพ่ใบนี้มันสื่อสารถึงอะไรเฮ้ยทำไมมันแม่นจังเลยก็ไปศึกษาเพื่อที่จะมาตอบตัวเองให้ได้ว่าเฮ้ยศาสตร์แบบนี้มันมีจริงไหม
อือฮึ
มันใช้พลังงานอะไร มันมีศาสตร์อะไรบ้างที่เรายังไม่รู้อีกอะไรเงี้ย ฮะจริงๆแล้วเพื่อช่วยเหลือตัวเองให้ตัวเองอ่ะมี guideline ในการนำทาง ก่อนที่จะไปช่วยเหลือคนอื่น
อือฮึ
ครับ
จริงๆแล้วหนึ่งสิ่งที่กวางรู้สึกว่าคุณเจแปนทำแล้วมัน work เลยนะคะในการที่ keep เป็นคนที่มี energy ตลอดเวลาได้ขนาดเนี้ยอาจจะเพราะว่าคุณเจแปนชอบเติมอะไรใหม่ๆให้ตัวเองตลอดเวลา
ครับ ครับ
เวลาที่แบบช่วงไหนที่กวางรู้สึกว่ากวาง burn out หมด passion อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วกวางไปเรียนอะไรเพิ่มหายเลยนะ
ฮะ
แต่กลับกันถ้า burn out หมด passion แล้วแบบไปนอนยิ่งนอนยิ่งซึมยิ่งหนัก
โอ้โหยิ่งตมเลย เอ้ยไม่มีใครรักเลยสินะเงินก็หมดไปทุกๆวันทำไงมันโอ้โหมันมีแต่แบบ
จริง จริง
negative อะ
จริงค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พอเราไปเติมความรู้ใหม่แล้วเหมือนเรามี skill อะไรเพิ่มอะอยู่ๆไฟก็กลับมาแล้วเราก็กลับมาในเส้นทางของเราต่อได้
ครับ ก็ถ้า burnout แบบหมดไฟหมดพลังงานเราลองแบบเดินออกไปจากตรงที่เราอยู่อ่ะแล้วก็ไปหาสังคมใหม่ๆ
อือฮึ
ไปหาinspiration แรงบันดาลใจใหม่ๆให้ตัวเองได้แบบได้มีพลังงานดีๆ
อือฮึ ค่ะ
ผมเชื่อว่าการที่เราอยากมี พลังงานดีๆในชีวิตอ่ะอยากให้ตัวเองดีอยากให้ชีวิตตัวเองเราดีอ่ะเราต้องอยู่ใน ที่ที่มีพลังงานที่ดี
อืม
มันจะส่งผลทำให้เราอ่ะ มี attitude ที่ดีรู้สึกว่ามีกำลังใจทำอะไรแล้วเฮ้ยมีคนชื่นชมเฮ้ยมีเห็นคนนี้ประสบความสำเร็จเราอยากจะประสบความสำเร็จแบบเขาจังเลยมันก็จะมีกำลังใจไปเรื่อยๆครับ
อืม ขอบคุณคุณเจแปนมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ที่เรามาคุยแลกเปลี่ยนกัน
ครับผม
กวางรู้สึกว่ากวางได้อะไรบางอย่างกลับไปแน่ๆแล้วกวางก็รู้สึกว่า ยิ่ง remind ตัวกวางเข้าไปใหญ่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่กวางรู้สึกสับสนในชีวิตอะ
ครับ
ขอให้รู้ว่าแบบยึดเส้นทางตัวเองไว้พักแป๊บนึง
ครับ
แก้ทีละเรื่องแล้วเดี๋ยวไปต่อ
ใช่ฮะ ปักหมุดไว้เหมือนเดิมแหละครับเราจะเดินทางไปที่ไหนเราปักหมุดไว้อยู่ที่ว่าเราจะเดินทางอย่างไรยานพาหนะแบบไหนแล้วระหว่างทางเจออะไรที่สวยงามเราก็อย่าลืมเก็บเกี่ยวไว้ครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ ผมเจแปนภานุพรรณนะครับผมอยากจะบอกกับทุกคนว่าเราสามารถเป็นตัวเองที่ดีขึ้นได้นะครับโดยที่ไม่เอาความสำเร็จของผู้อื่นมากดดันตัวเองครับ